สังเคราะห์สามท่านนะที่พยายามสังเคราะห์ หลักคิดเนี่ย สำคัญคือเป็นหลักที่ก่อให้เกิดความพอเพียง อย่างแต่เจ้าที่ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าอ๋อพอเพียงมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าเราบอกว่าพอเพียงมันเกิดขึ้นได้แล้วเราใส่กิจกรรมใส่กิจกรรมไว้นะโอเคครับมันเกิดความพอเพียงพอเพียงตรงไหนตรงที่ประหยัดครับ ตรงที่ปัจจัยเงินเพิ่มเหมือนกันครับตรงที่พอแลกเปลี่ยนกันได้แต่มันไม่ได้เป็นกระบวนการคิดเอาไปใช้อย่างอื่นยาก แต่ว่าตัวที่สองเนี่ยครับ เป็นหลักคิดที่ก่อให้เกิดต้องใจนะถ้าจะพอเพียงนะต้องใช้หลักเนี่ยเพื่อให้เกิดความพอเพียง หลักเนี่ยมีอย่างไรเพื่อเกิดความพอเพียงอาจารย์ครับเอาจัดกิจกรรมนะครับกิจกรรมเรียนทอดเนี่ยมีมาเลย นะกิจกรรมหลากหลายเนี่ยแต่ก่อนเวลาเขาจัดกิจกรรมนะเขาจะข้ามเนี่ยแล้วเขาจะมาที่ความพอเพียงเนี่ยนะครับ กิจกรรมนี้เกิดความพอเพียงครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เกิดความพอเพียงกิจกรรมจัดตั้งกูเทอมเนี่ยทุกกลุ่มสาระทุกเช็คทุกงานเนี่ยทำให้เกิดความพอเพียงนะครับวันนั้นผมไปดูหลายโรงเรียนนะโอ้พอเพียงผมขอดูโรงเรียนนะว่าพอเพียงเป็นไงเนาะเปิดกับว่านี่เราเนี่ยเอาเศษวัสดุเหลือใช้มาผลิตเป็นตะกร้า อ๋อไม่ต้องไปซื้อของเนี่ยไม่ต้องไปใจอย่างเนี้ยเปิดกับว่าพอเพียงละ ตอบถูกครับพอเพียงนะครับแต่บ่ได้ใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไหมครับถ้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้องบอกว่าตะกร้าเนี่ยทำมาเนี่ยคิดอย่างใดทำ นะคิดอย่างใดทำวิธีคิดแบบใดที่มันสร้างตะกร้าได้แล้วมันถึงเกิดความพอเพียงตัวสำคัญที่เราจะต้องสร้างให้มันเกิดคือหลักปรัชญาอยู่ตรงกลางครับเพราะฉะนั้นในโรงเรียนน่ะต้องเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเครื่องมือในการให้เกิดความพอเพียงเป็นเครื่องมือให้เกิดสิ่งประดิษฐ์เป็นเครื่องมือทำให้เกิดโครงงานเป็นเครื่องมือทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆปัจจัยให้กิจกรรมนั้นไปสร้างให้เกิดพอเพียงได้ ส่วนใหญ่ที่โรงเรียนเจอก็คือว่าไปทำกิจกรรมเพื่อสร้างให้เกิดความพอเพียงครับมันฆ่าวิธีคิดไปเหี่ย มันฆ่าวิธีคิดเพื่อเอาไปจัดการเหี่ยมันกลายเป็นว่าพอเพียงพอเพียงพอเพียงเพราะฉะนั้นก็เข้าไปในโรงเรียนปุ๊บก็เห็นครับเห็นแต่มันไม่เห็นกระบวนการใช้หลักปรัชญา จุดอ่อนตัวนี้ครับคือเห็นกระบวนการใช้หลักเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้จะนั่งวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกิจกรรมของอาจารย์นะครับนะกิจกรรมอาจารย์ที่จะผมเป็นความเป็นนะแต่เราจะไปเติมนะครับ กิจกรรมนี้จะใช้หลักปรัชญาอย่างไรในการทำกิจกรรมผมถึงบอกนะครับว่าวิธีคิดนะครับหลักคิดทักษะการคิดเนี่ยมันจะเป็นการลงมือทำนะครับแต่เป็นการจัดการ เอาความคิดมาจัดการเพื่อให้มันเกิด เอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นกระบวนการจัดการเพื่อให้เกิดความพอเพียง นะเพราะฉะนั้นเติมตรงกลางนี้เติมตรงกลางคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันดูนะครับนะซึ่งถ้าเราไปไล่ดูแล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่กิจกรรม ถ้าเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมันเกิดความพอเพียงมันจะถูกข้ามคำว่า หลักปรัชญาไปเลยครับ นะครับเราจะดูครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยแยกออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1มันเป็นองค์ความรู้ ความรู้ประเภทความรู้ว่าอ๋อพอเพียงมันเป็นอย่างว่า ครูสังคมครับขอเอาไปสอนให้มันรู้ว่าให้เรารู้ว่าพอเพียงประกอบด้วย3มุม2เงื่อนไข4มิติ หน้าที่ของครูสังคมเพราะว่าสอนใน 3.25 สอนให้มันได้เลยวิชาอื่นต้องไปสอนแต่วิชาอื่นคือเอาหลักเนี่ยไปใช้คือเราออนเป็นเครื่องมือใช้ในการเรียน ใช้ในการทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถ้าจะเป็นโรงเรียนพอเพียงแท้จริงนะครับ ผู้บริหารต้องใช้หลักปรัชญาในการบริหารจัดการ เอามาใช้เป็นเครื่องมือนะเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการนะคุณครูใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ครับนักเรียนใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือในการเรียนการทำกิจกรรมครับอันนี้สุดยอดถ้าทำอย่างนี้นะนี่คือโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงแท้จริงครับ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปมันจะเป็นฐานนั่นฐานนี้แต่ฐานนั่นฐานนี้บ่ได้มีกระบวนการที่อยู่เพราะฉะนั้นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงแท้จริงคือผู้บริหารใช้หลักวิธีคิดนะหลักวิธีคิดว่าอ๋อถ้าทำอย่างนี้แผนงานตามนี้เนอะเอ๊ะมันจำเป็นก็มันพอเหมาะพอดีก็ พอเหมาะพอดีปุ๊บกับงบประมาณก็อย่างผู้บริหารก็จะใจทำไปแล้วเสี่ยงบ่เสี่ยงอย่างซึ่งเดี๋ยวเราจะได้วิเคราะห์กัน ส่วนครูก็จะออกแบบสักอย่างนะครับตอบคำถามเมื่อกี้นะครูออกแบบว่าออกแบบเนี่ยครูใจรักก่อใจรักว่าครูเลือกมันเหมาะสมก่อเวลาเหมาะสมเวลามันงบประมาณเหมาะสมก็เนื้อหาเหมาะสมก็จำนวนอันนี้ครูกำลังใจครูต้องใจแบบนี้ในการออกแบบการสอนออกแบบกิจกรรม นักเรียนจะเข้าทำกิจกรรมสักอย่างไม่ใช่ว่าไปกับเข้ามาเลยจะดูก็รู้แต่ว่านักเรียนจะวางแผนของเขาว่าถ้าจะเข้ากิจกรรมแล้วเอ๊ะเขาจะเตรียมตัวอย่างไรถ้าเขาเตรียมนี่นะมันจะเหมาะกับเขาก่อมันเตรียมตัวแบบนี้มันจะมีเหตุผลอย่างถ้ามันเตรียมตัวมาถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอย่างถ้าเกิดปัญหามันจะแก้อย่างไรอ่ะ นี่คือเรากำลังจะใช้เครื่องมือในการเข้าทำกิจกรรมเราจะใช้เครื่องมือในการเรียนถ้าเรียนแบบนี้โอ้เขาเตรียมตัวเรียนแบบนี้เป็นอย่างไรถ้าเขาเรียนแบบนี้นะผลกระทบไปเขาจะต้องเกิด นั่นคือเด็กใช้ครูใช้ผู้บริหารใช้ นั่นคือสุดยอดซึ่ง2วันนี้จะออกมาคือได้นะครับในชั่วโมงนี้เราจะมาย่อยให้มันเข้าใจลึกๆก่อนว่ามันเป็นอย่างไรแท้จริงเป็นอย่างไรนะครับ เห็นนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นองค์ ถ้าจะเอาสู่โรงเรียนละ ถ้าจะเอาสู่ห้องเรียนอาจารย์ละจะเอาสู่ตัวอาจารย์ละตอนนี้นะครับเราจะเอาสู่ตัวอาจารย์ได้อย่างไรอาจารย์ดูนะครับเราต้องศึกษาค้นคว้าพบว่า กระบวนการของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นกระบวนการคิดครับ เป็นกระบวนการคิดล่าสุดนี่ดร.พิศดาแขมณีนะครับเปิ้ลบันเจิดเปิ้ลเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับดร.เลขานะครับดร.เปิ้ลก็ตึงตีธงเลยว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหลักคิดเป็นหลักคิดที่สำคัญจริงๆพระเจ้าอยู่ก็ถึงบอกว่าเป็นหลักคิดเนาะแต่ว่าเราเอามาปฏิบัติกัน โดยข้ามหลักคิดไปเหีย หลายที่ปฏิบัติโดยข้ามหลักคิดนะครับ และก็บอกว่าเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย บ่ถูกนะครับ แต่ถ้าจะถูกคือหลักพอเพียงหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้ได้ แต่ว่าถ้าจะใช้คำว่าหลักปรัชญาเนี่ยยังข้ามไปครับ ข้าม keyword สำคัญไปเนาะข้ามตัวสำคัญไปครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามันเป็นกระบวนการคิดครับเป็นกระบวนการจัดการเนี่ยการคิดกระบวนการจัดการกับกระบวนการคิดกระบวนการจัดการเนี่ยเอามาทำให้คนเกิดความพอเพียงครับ เพราะฉะนั้นคนจะเกิดความพอเพียงได้ต้องใช้กระบวนการนี้เข้าไปจัดการ เอาเป็นเครื่องมือในการสอนเป็นเครื่องมือในการบริหารเป็นเครื่องมือในการเรียนของเขาเราจะต้องมีเครื่องมือที่นี่โจทย์ใหญ่แล้วว่าเราจะพูดได้แล้วเราจะใช้เครื่องมือไหน วันสองวันนี้มีคำตอบครับนะจะเราจะใช้ได้ดีแบบนี้ใช้ได้คล่องหรือคล่องอยู่ที่ฝีมืออาจารย์ครับ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันเราจะดูว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์มีออกผลิตได้มีเครื่องมือได้ มันจะเกิดขึ้นเราเนี่ยครับนะเพราะทุกอย่างเราจะเริ่มไปใช้อย่างนี้นะครับ อาจารย์ครับโจทย์ละอันนี้เป็นโจทย์ละเริ่มตีนะครับมันเป็นเรื่องโจทย์ที่เราจะต้องช่วยกันคิดและเราจะต้องไปวางแผนกันโจทย์แรกก็คือว่ากระบวนการคิดกระบวนการจัดการมันจะส่งให้คนให้เราอ่อนเขาเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร นะหรือว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์เป้าหมายสำคัญของหลักปรัชญาตัวย่อมันใจนะครับปสพพนะครับ ตัวนี้คือตัวย่อที่เป็นทางการนะครับ ถ้าเราเขียนน้ำยานะตัวย่อเป็นทางการคือตัวนี้นะครับ บัจใจบางที่ไปเจอสกปพเศรษฐกิจพอเพียงสกปสสกสกปพแต่จริงๆนั่นคือนี่นะครับตัวย่อนะครับตัวย่อที่ถูกต้องนะครับปสปพนะครับเนี่ยนะครับเป้าหมายใหญ่ที่อู้มาจากเจ้าแล้วว่าหนึ่งเนี่ย ทำอย่างไรก็ได้ที่ใจในโรงเรียนเพื่อให้เราเขาพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเขาออกจากโรงเรียนเขาไปวันที่เขาหับใบจากโรงเรียนเขาไปแล้วออกไปสู่สังคมแล้วอ่ะเขาห้องเขาวิ่งมาได้ละเพราะว่าเขาจบม.6 ไปแล้วเนาะจบม.3 แล้วจบม.6 ไปนะเขาออกจากโรงเรียนไปนะเขาพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นในสังคมเขาสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาเต็มที่ดังนั้นภูมิคุ้มกันคือตัวนี้ครับตัวที่เขาจะสร้างอย่างไรให้เขาออกจากประตูโรงเรียนไปพร้อมกับความมั่นใจพร้อมกับมีเครื่องมือในการพร้อมรับที่การเปลี่ยนแปลง นะครับวันนี้เราอ่อนเก่งต้องกลัวเขากลัวเราอ่อนเราคิดเก่ง และคิดดี เราเติมคิดดีนะครับคิดเก่งและก็คิดดีนะครับ ถ้าเขามีความพร้อมวันนี้เหมือนกันครับเขามีความพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยชีวิตเขาจะลดภาวะการเสี่ยงลงครับ การเสี่ยงที่เกิดจากภัยต่างๆเนี่ยเขาจะลดภาวะที่มันเป็นการเสี่ยงลงถ้าเขาลดภาวะการเสี่ยงนะครับตัวที่3ที่จะทำให้เขาอยู่ได้เป็นสุขก็คือว่าเขาบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนเขาจะคิดเขาจะทำอะไรอย่างในสังคมเนี่ยเขาจะบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนและบ่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากการทำของเขา เพราะฉะนั้นสังคมจะเป็นสุข คมอำเภอฮอดจะเป็นสุขสังคมประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นสุขเพราะว่าคนที่ออกที่เราผลิตออกไปแล้วน่ะบ่คิดที่จะทำให้ตัวเก่าเดือดร้อน และก็บ่คิดที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนจากการทำของเขา โจทย์ที่เราจะต้องช่วยกันคือ3ข้อนี้ เราจะให้ละออนออกจากโรงเรียนเราไปแล้วมีคุณสมบัติ3ข้อนี้ได้อย่างใดกระบวนการอย่างห้องที่จะต้องช่วยกันนะช่วยกันให้มันเกิดอาจารย์ครับทุกคนที่อยู่นี่นะครับทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนฮอดนี่นะครับเป็นอวัยวะเดียวกันครับ เป็นชิ้นส่วน ขององค์ประกอบกับคุณภาพของเราคนเดียวกันครับเพียงแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งอวัยวะอะไรหนึ่งชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนบกพร่องละออนที่ผลิตออกไปน่ะมันก็บกพร่องครับ มาหน้าที่เราต้องอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันว่าต้องนึกเสมอว่าเราล้วนเป็นอวัยวะเดียวกัน มีความสำคัญทุกจุดหมดเลยแต่ทำหน้าที่ต่างกัน นะมันจะถึงผลิตละออนที่ออกจากโรงเรียนไปแล้วอย่าง ผมขอใช้คำว่าละออนที่สมบูรณ์สวยงามครับ ไม่ใช่แค่สมบูรณ์อย่างนี้นะสวยงามเลยนะครับนะ มันผูกจะรู้ว่าและเราจะผลิตละออนตีออกไปเงี้ยทั้งสมบูรณ์สวยงามได้ยังไงนะครับ เอามาดูกันครับตัวสำคัญครับเอ๊ะพอประมาณมันคืออะไรอย่างเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้นิยามของพอประมาณพอประมาณคืออย่างครับพอดีพอเหมาะเพราะนั้นคำว่าพอประมาณเนี่ยจันสังเกตคำนะครับพอดีพอเหมาะเนาะพอดีพอเหมาะตามอัตภาพเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการบ่งบอกจำนวนครับ นะครับแต่มันบอกเป็นตัวเลขเนาะพอดีอ่ะพอเหมาะอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันบอกปริมาณ พอดีพอเหมาะพอเพียงพอเหมาะสมเนี่ยครับนะตามอัตภาพประมากกว่าน้อยนะก็มันเหมือนกับเป็นตัวบอกปริมาณนะมันก็เหมือนกับว่าตัดสินใจเอาเหมาะใดอ่ะ พอเหมาะเนี่ยอ๋อพอเหมาะกับเขาละจะซื้อโทรศัพท์เนี่ย เขาบอกให้มันซื้อนี่เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้ามันจะซื้อโทรศัพท์เนี่ยมันตัดสินใจว่าเหมาะกับมัน นี่กันมันก็นี่คือพอประมาณละเหมาะกับมันเหมาะกับตัวเก่าอ่ะเหมาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมค้นพบจากงานวิจัยของผมนะครับผมพบว่า
โทรศัพท์มัน
ในประเทศไทยเราเนี่ยเราจะชอบคนที่มีเหตุผลเหมือนกันครับ
เก่าเนี่ย
คนที่มีเหตุผลเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันมีเหตุผลละโอ้มันมีเหตุผลมันเหมาะสมมันมีเหตุผลละแต่ผมกำลังไปค้นพบว่าคนที่มีเหตุผลเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้คิดครับ คนที่มีเหตุผลเป็นคนที่ไม่ได้คิดครับแต่เขาก็บอกว่ามันสุดยอดละเป็นคนที่มีเหตุผลนะ แต่ทางที่ไปค้นเจอมาเนี่ยคนที่มีเหตุผลน่ะยังไม่ได้คิดครับเพราะเหตุผลเพียงแต่ว่าหาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมาแสดงให้ได้ เหตุผลเหมือนกันครับเหตุผลนี้จะไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่ความรู้สึกนะครับแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็หาสิ่งที่เกิดขึ้นเอามาบอกได้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนมีเหตุผล แต่แท้ที่จริงครับคนที่ผ่านการคิดแต่นะต้องใช้คำว่าสมเหตุสมผลครับ ถ้าสมเหตุสมผลก็คือว่าที่เขาได้หลักฐานมาก็ได้เอกสารได้ข้อเท็จจริงมาเนี่ยเขามาบอกกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่น่ะมันตรงเขา มันเหมาะกับเหตุการณ์มันเหมาะกับวิธีคิดเพราะฉะนั้นสมเหตุสมผลบ่เหมือนกันครับ แต่เหตุผลนี้เหตุผลเดียวกันครับเหตุผลนี้เหตุผลเดียวกันนะแต่ถ้าเหตุผลเนี่ยมาบวกกับตัวเขาบวกกับสถานการณ์บวกกับความเป็นอยู่เนี่ยคือเป็นความสมเหตุสมผลเนี่ยความสมเหตุสมผลของแต่ละคนบ่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของว่าถ้าเอาเศรษฐกิจมาพอเพียงมาใช้ในชีวิตนะมันรวยละ เพราะว่าพอเพียงอย่างนี้อย่างเดียวบัดใจนะครับพอเพียงแต่ละคนเท่ากันครับ บัดเท่าเพราะว่าพอเพียงแต่ละคนมันเหมาะสมกับคนต่างกันไงเหมาะพอเพียงผมเหมาะสมกับผมหรอกผมใช้คำว่าความสมเหตุสมผลนะสมเหตุสมผลผมนะเพราะฉะนั้นสมเหตุสมผลของผมนะกับของอาจารย์ธนิยะอาจจะเหมือนกันครับ แต่มีเหตุมีผลเหมือนกันสมเหตุของผมสมผลของอาจารย์ธนิยะกับสมเหตุสมผลเนี่ยแต่ว่ามันมาจากไหนครับมาจากวิธีคิดจากหลักฐานกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ นั่นคือจริงๆแล้วเราต้องสร้างคนที่อย่าสร้างคนมีเหตุผลนะ แต่คือสร้างคนสูงกว่าเหตุผลหน่อยคนที่ เอาเหตุผลเนี่ยกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยมาพอเหมาะเขาคือเขาเป็นคนที่สมเหตุสมผล เขาตัดสินใจซื้อแบบสมเหตุสมผลสมฐานะสมอัตภาพของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือหลักสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนิยามของความมีพอประมาณเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าตัวสำคัญก็คือว่าที่เขาจะตัดสินใจพอประมาณขนาดเนี้ยตัวเก่าบ่เดือดร้อน คนอื่นบ่เดือดร้อนเนี่ยสำคัญครับจะอย่างสักอย่างบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนบ่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เนาะอันนี้สำคัญเขาจะสร้างเขาอย่างไรว่าคือเขาว่าถ้าเขาอย่างสักอย่างบ่ทำให้ตัวเก่าเดือดร้อนบ่ทำให้คนเดือดร้อนทุกอย่างที่เขาคิดที่เขาตั้งหลักที่พอประมาณครับ พอประมาณแล้วมี เหตุผลครับสำคัญตอนนี้เราจะต้องสร้างเราให้รู้จักพอประมาณแล้วมีเหตุผลนะครับนะเหตุผลเพราะอย่างครับ ดูกันครับพอประมาณนี่มันใช่แค่เงินเนี่ยมันใช่แค่สิ่งของนะแต่เรื่องความคิด ไปคิดใหญ่ลงไปอ่ะ กับอู้การทำพอประมาณความคิดการอู้การทำเนี่ยแล้วมีเหตุผลครับทุกอย่างคิดแบบมีเหตุผลนะ สร้างไปเกิน สูงกว่าเหตุผลด้วยซ้ำยิ่งดีคือมันเป็นความสมเหตุสมผลเนาะถึงว่านะครับทุกอย่างสร้างไปแล้วคือมันเกินคิดแบบสมเหตุสมผลเนี่ยมันจะเกิดภูมิคุ้มกัน ทำโดยความสมเหตุสมผลเนี่ยมันจะเกิดภูมิคุ้มกันครับนะอู้ โดยความสมเหตุสมผลเนี่ยมันจะเกิดภูมิคุ้มกันครับ ถึงวันเนี่ยมันแบบสมเหตุสมผลนะมันเลยมีปัญหา นะมัน นักไปน้อยไปอ่ะมันก็เลยเกิดปัญหาอู้นักไปอู้น้อยไปทำนักไปทำน้อยไปนะครับผสมกับสิ่งที่เขาอยู่มันเลยเกิดปัญหาถ้า ทำบนความสมเหตุสมผลเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วเขาก็จะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ